สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง Gaming Official วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปิด on Facebook นะครับผม Facebook แล้วก็ Messenger นะครับผมปิด on ไว้เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ ว่าเราใช้งาน Messenger หรือ Facebook อยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ ผมขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมว่าจะทำกันยังไง ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนไปที่แอป Facebook ของเราครับผมที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าเมนูหรือขีดสามขีดตรงด้านขวามือข้างล่างนะครับผม ให้กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ให้ทุกคนเลื่อนลงมาครับผม แล้วทุกคนจะเห็นคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่คำว่าการตั้งค่า นี่ครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วทุกคนจะเห็นคำว่าสถานะกำลังใช้งาน ให้ทุกคนกดเข้าไปแล้วผม นี่นะครับผม มันจะขึ้นเปิดอยู่นะครับผม พอเข้ามาหน้านี้แล้วครับ มันจะเป็นมันทุกคนจะเห็นไหมครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ครับ ซึ่งสวิตช์นี้มันจะเปิดอยู่ครับผม ซึ่งที่เปิดไว้เพราะว่ามัน on อยู่ครับผม แต่ถ้าเราปิดมันจะเป็นออฟไลน์ครับผม ทุกคนจะไม่สามารถเห็นเราว่าเรา on เฟซอยู่นะครับผม ให้ทุกคนกดปิดไปแล้วครับ กดปิด นี่ครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Facebook แล้วเราก็ back กลับแล้วครับ back กลับไปหน้าแรกนะครับผม เราให้ทุกคนปัดทิ้งไปนะครับ เราให้ทุกคนกดเข้ามา Messenger ต่อครับผม เพื่อจะทำการปิด on Messenger ครับ พอกดเข้ามาแล้วครับ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงรูปโปรไฟล์ตรงหัวมุมด้านซ้ายครับ เห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วครับ ทุกคนจะเห็นคำว่าสถานะกำลังใช้งาน ตอนนี้มันเปิดอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดนะครับทุกคน นี่ครับ มันจะเขียนว่าแสดงเมื่อคุณใช้กำลังกำลังใช้งาน ให้ทุกคนกดปิดแล้วครับผม กดปิด นี่ครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นครับผมสำหรับวิธีการปิด on Facebook และ Messenger นะครับผม จะทำให้ทุกคนไม่ทราบนะครับ ไม่รู้ว่าเรา on Face หรือเล่น Messenger อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้และสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ผมขอจบคลิปปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ